กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ EP นี้ผมได้นำเอาพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยม วัดโคนอนปี 2515 นะครับและนางกวักนะครับเนื้อชินตะกั่วปี 2515 ปลุกเสกในพิธีเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นพระเครื่องที่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับพระชุดนี้ราคาก็ยังจับต้องได้นะครับถือว่าเป็นพระเครื่องที่มากพุทธคุณนะครับพระหลักร้อยแต่พุทธคุณหลักล้านจริงๆนะครับเพราะว่าพิธีใหญ่มากนะครับเรียกได้ว่าในยุคนี้คงไม่สามารถนำเกจิชื่อดังแห่งยุคนะครับมาร่วมพิธีปลุกเสกได้ขนาดนี้นะครับก็จะมาเล่าสตอรี่คร่าวๆก่อนนะครับก่อนที่หลวงปู่เอี่ยมจะได้รับอาราธนาให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดหนังราชวรวิหารนะครับเขตจอมทองกรุงเทพนะครับท่านเคยจำพรรษาอยู่ที่วัดโคนอนเขตภาษีเจริญนะครับกับหลวงปู่รอดอาจารย์ของท่านนะครับและท่านได้สร้างพระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับบรรจุกุไว้และได้มีการเปิดกุอย่างเป็นทางการราวปีพุทธศักราช 2512 นะครับต่อมานะครับปี 2514 ถึง 2515 นะครับทางวัดได้มีการยกช่อฟ้าพระอุโบสถหลังใหม่นะครับจึงได้จัดสร้างพระเครื่องชุดนี้นะครับเพื่อแจกในงานพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตฉลองพระอุโบสถหลังใหม่นะครับโดยมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีเป็นประธานนะครับพร้อมด้วยเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งยุคนะครับมากมายเลยนะครับอาทิหลวงปู่เทียมวัดกษัตราธิราชหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมหลวงพ่อแช่มวัดดอนยายหอมหลวงพ่อสุดวัดกาหลงหลวงพ่อถิวัดป่าเลไลหลวงพ่อทองอยู่วัดท่าเสาหลวงพ่อทองอยู่วัดใหม่หนองพระองค์หลวงพ่อบุญมีวัดอ่างแก้วหลวงพ่อมิ่งวัดกกหลวงพ่อเต๋วัดสามงามหลวงพ่อเสงวัดกัลยาณิมิตรหลวงปู่สิมวัดถ้ำผาป่องหลวงพ่อโดวัดนามตูมหลวงพ่อกีวัดหูช้างหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีหลวงพ่อไพฑูรย์วัดโพนิมิตรหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐหลวงพ่อหอมวัดชานหมากพระอาจารย์นองวัดสายขาวหลวงพ่อมุมวัดนาสักหลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอะพ่อท่านขิงวัดถลุงทองหลวงพ่ออุตมะวัดวังวิเวการามหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมหลวงพ่อคงวัดวังสัพพรสหลวงพ่อเก๋วัดแม่น้ำนะครับเป็นต้นฟังจากรายชื่อเกจิอาจารย์ร่วมปลุกเสกแล้วนะครับคือไม่ธรรมดาจริงๆนะครับแห่งยุคจริงๆร่วมนั่งปลุกเสก9วัน9คืนนะครับทั้งเช้าเย็นตลอดเวลานะครับก็มีเรื่องเล่าปากต่อปากกันมาว่าหลังจากเสร็จพิธีนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับท่านได้บอกกับลูกศิษย์ลูกหานะครับว่าให้ลูกศิษย์รีบไปเช่าพระเครื่องพิธีนี้เก็บไว้เลยนะครับเพราะว่าท่านเห็นเจ้าของพระนะครับก็คือหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังเนี่ยมานั่งปลุกเสกด้วยนะครับคราวนี้ก็จะมารีวิวองค์จริงให้ได้รับชมกันนะครับก็เป็นลักษณะเนื้อชินตะกั่วนะครับนี่ด้านหลังนะครับมีการต่อโค้ดไว้นะครับ ตรงนี้ องค์นี้ก็โค้ดค่อนข้างชัดเจนนะครับ ก็พระชุดนี้จะมีนางกวักด้วยนะครับ แล้วก็พระนางพญา แล้วก็พระรอดนะครับ รวมพระปิดตาก็จะเป็น4องค์นะครับ ที่ปลุกเสกในพิธีเดียวกันของวัดโคนอนปี 2515 นะครับ อันนี้เป็นส่วนของนางกวักนะครับ ด้านหลังก็ชัดเจนเลยนะครับ ตอกสัญลักษณ์ ขนาดกว้าง 1.3 เซนติเมตร สูง 1.5 เซนติเมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะหา พระนางพญาและก็พระรอดนะครับ มารีวิวใน EP ต่อไปนะครับอันนี้ให้ชมด้านหลัง ต้องบอกว่ารุ่นนี้แม้ราคาไม่สูงมากแต่ก็มีปลอมนะครับ ก็พระชุดนี้นะครับจัดสร้างตามสูตรการหล่อพระแบบโบราณนะครับ โดยนำแท่งชนวนชินเก่าของหลวงปู่เอี่ยมนะครับ แล้วก็เศษพระปิดตาที่พบจากกุวัดโคนอนที่ชำรุด และก็ชนวนโลหะเนื้อชินเก่าจากพระกุทั่วประเทศนะครับ มาหลอมใหม่ แถมพระองค์ที่หลอมนะครับ จะเทพิมพ์ทีละองค์ ในพิธีเท่านั้น ด้วยเป็นพระที่จัดสร้างทีละองค์นะครับ เมื่อพิจารณาดูจะพบว่าพระแต่ละองค์จะมีขนาดแตกต่างไม่เท่ากันนะครับ แต่ทุกองค์ก็จะมีโค้ดตอกไว้ด้านหลัง พระแท้นี่เหมือนจะมี คาบประหลอดนะที่เขาเรียกกันนะครับสำหรับพระคาถาอาราธนาพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนี้นะครับ คือคาถามงกุฎพระพุทธเจ้านะครับ ซึ่งมีเนื้อความ อิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิอิโสตังพุทธ ปิติอินะครับประมาณนี้นะครับ ก็น่าเก็บหาและมีไว้บูชาติดตัวเป็นอย่างมากนะครับสำหรับพระเครื่องชุดนี้ ก็สำหรับ EP นี้จบเพียงเท่านี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ